อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ คำตอบ สอง ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล หัวข้อ แก่ เจ็บ ตาย ตอนที่สาม คำถามที่เจ็ด อยากทราบว่าการเฝ้าไข้บิดามารดายามเจ็บป่วย ถึงแม้สภาวะแวดล้อมใหม่ มีไอทีแก้เหงา มีหนังสือ เราควรปฏิบัติอย่างไรที่ต้องอยู่คนเดียวโดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอก เราควรทำใจอย่างไรเมื่อสูญเสีย ถ้าไม่ถึงขั้นนั้น เมื่อบิดามารดาเป็นโรคร้าย เราควรปลอบโยนอย่างไร ในเมื่อเราก็ซึมเศร้าไปด้วย คำตอบ คนเราจะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขก็ต่อเมื่อใจไม่ฟุ้งซ่าน กายไม่กระสับกระส่าย แต่หากใจฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ก็จะกระสับกระส่าย ทุรนทุรายในที่สุด โบราณจึงบอกว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา คนทั่วไปเวลาใจฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย ก็จะไปหาสิ่งเสพจากภายนอก หรือทำโน่นทำนี่ รวมทั้งพูดคุยกับใครต่อใคร ทั้งตัวต่อตัวและผ่านเทคโนโลยีทั้งหลาย เพื่อระงับความฟุ้งซ่าน แต่ไม่มีวิธีใดดีกว่าการทำสมาธิหรือเจริญสติ อยู่คนเดียวก็ตามลมหายใจ หรือตามดูรู้กายดูจิต เมื่อทำใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่ายาก แต่ทำไปนานๆก็จะคุ้น และอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข นั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นมิตรกับตัวเองอย่างแท้จริง เรื่องการทำใจเมื่อเกิดความสูญเสียพ่อแม่นั้น ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรก่อนหน้านั้นกับพ่อแม่ หากทำดีกับท่านมาตลอด ไม่ทำให้ท่านเสียใจ รวมทั้งได้ดูแลท่านอย่างดีจนวาระสุดท้าย ก็จะทำใจได้ง่ายกว่า นอกจากนั้นการหมั่นพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของตัวเราเอง และคนรักอยู่เสมอ ก็ช่วยให้ทำใจได้ดีขึ้นเมื่อคนรักจากไป กรณีที่พ่อแม่ป่วยหนักสามารถช่วยได้ด้วยการเสริมสร้างกำลังใจให้ท่าน เช่นให้ท่านมั่นใจว่าคุณจะดูแลท่านอย่างดี จะอยู่ใกล้ท่านเสมอ หรือแนะนำให้ท่านรักษาใจให้ดี หากท่านมีพื้นด้านศาสนาก็ชวนสวดมนต์ ทำสมาธิหรือทำบุญ เพื่อให้ใจเป็นกุศล มีปีติอิ่มเอิบใจ คุณภาพจิตหรือภาวะอารมณ์ของคุณ มีความสำคัญกับผู้ป่วยมาก จึงควรพยายามดูแลจิตใจของตัวเองให้ดี ถือว่าเป็นการช่วยพ่อแม่ทางหนึ่ง หากจิตใจคุณย่ำแย่ก็อาจฉุดใจของท่านให้ตกต่ำลงไปด้วย ดังนั้นจึงขอให้คุณอดทนและมีความมุ่งมั่น เพราะโอกาสที่คุณจะทำสิ่งดีๆให้กับท่านอาจมีไม่มากนัก จึงอย่าปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดมือไป คำถามที่แปด หากต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วย มีอาการคิดมากจิตตก และมักจะคิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่เสมอ เราควรจะมีวิธีดูแลผู้ป่วยและใจตนเองอย่างไร เพราะยิ่งดูแลยิ่งรู้สึกหดหู่และจิตตกตามไปด้วยค่ะ คำตอบ คุณควรพยายามชักนำให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบัน หันมาชื่นชมหรือยินดีกับสิ่งที่มีอยู่รอบตัว มองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่กับตัว มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน รวมทั้งชวนให้เขาระลึกถึงความดีที่เคยทำ หรือสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ เป็นธรรมดาของผู้ป่วย ใจมักจะลอยไปอดีตบ้าง ไหลไปอนาคตบ้าง เพราะนอนอยู่เฉยๆ ไม่มีอะไรทำ จิตจึงฟุ้งซ่านได้ง่าย และมักหลงวนอยู่กับเรื่องเดิมที่ฝังใจ ซึ่งมักเป็นเรื่องลบมากกว่าเรื่องบวก ผู้ดูแลจึงควรหาเวลาสนทนาพูดคุยกับเขาอยู่เนืองๆ หรือชวนให้ทำสิ่งที่เป็นกุศล เช่นสวดมนต์ ถ้าทำด้วยกันได้ก็จะดี อย่าปล่อยให้เขาทำคนเดียว วิธีนี้จะดีต่อผู้ดูแลด้วย เมื่อเขาเริ่มคุ้นเคยแล้วก็ชวนเขาทำสมาธิด้วยกัน แม้ห้านาทีก็ยังดี แต่ควรทำบ่อยๆ เป็นกิจวัตร จะช่วยให้เขามีสติดีขึ้น ส่วนคุณเองก็ควรหมั่นดูแลใจตนเองบ้าง ดูแลผู้อื่นแล้วอย่าลืมรักษาใจตนเองด้วย อย่าปล่อยใจจมอยู่กับอดีต อนาคต หรืออารมณ์ที่เศร้าหมอง พยายามรู้ทันความคิดและอารมณ์ดังกล่าวให้รวดเร็ว แล้วพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เวลาทำอะไรใจก็อยู่กับสิ่งนั้น อย่าเพิ่งไปคิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จะทำให้วิตกกังวลหรือเครียดได้ง่าย หากทำได้อย่างที่ว่ามาแม้จะเหนื่อยกาย แต่ใจไม่เหนื่อย แล้วอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนหรือปลีกตัวจากการดูแลบ้าง จิตใจจะได้ผ่อนคลาย ที่สำคัญคือเมื่อถึงเวลาพักก็ควรพักจริงๆ คือพักทั้งกายและใจ อย่าเอาเรื่องผู้ป่วยมาคิดให้เป็นกังวล วางเขาลงจากใจบ้าง โดยเฉพาะเวลาที่ไม่ได้อยู่ดูแลเขา คำถามที่เก้า คุณพ่อเป็นมะเร็งที่สมอง และต้องการบริจาคร่างกายเมื่อเสียชีวิตไปแล้ว เงื่อนไขของโรงพยาบาลคือถ้าเป็นมะเร็งจะบริจาคร่างกายสำหรับแพทย์เฉพาะทางฝึกผ่าตัด ซึ่งจะต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเสียชีวิต จะนำศพไปโดยให้ตัดผมตัดเล็บไว้ได้ คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว บริจาคร่างกายแล้ว คุณพ่อไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องซื้อโลง ที่ถูกต้องควรทำอย่างไร สวดโดยมีเฉพาะผมกับเล็บ ไม่ใส่โลงได้ไหมคะ ผมกับเล็บนี้ควรนำไปลอยอังคารหรืออย่างไร คำตอบ พิธีกรรมในงานศพนั้นจุดมุ่งหมายสำคัญคือบำเพ็ญบุญกุศลแก่ผู้ล่วงลับ จะมีโลงหรือไม่ไม่สำคัญ แม้มีเพียงรูปถ่ายก็ใช้ได้แล้ว สำหรับผมกับเล็บนั้นหากไม่เก็บไว้จะนำไปลอยน้ำก็ได้ ขอเพียงแต่มีใจระลึกนึกถึงและอุทิศบุญกุศลไปให้ท่านเมื่อมีโอกาส คำถามที่สิบ คุณพ่อสามีเป็นชาวจีนสั่งให้ทำพิธีศพว่าให้เผาแล้วทำกงเต็กในงานศพ หลังเสร็จงานเผาลูกหลานนำกระดูกที่เผาแล้วใส่โกศเตรียมไปไว้ในวัดที่มีสวดภาษาจีน ส่วนนี้ผู้ตายไม่ได้สั่ง แต่บุตรชายคนเล็กทำพิธีตามที่ตนเองนับถือ ส่วนเถ้าอังคารที่เหลือจะนำไปลอยที่ปากแม่น้ำ จะเรียนถามพระอาจารย์ว่าถ้าจะให้คนตายไปสงบควรทำอย่างไร เดี๋ยวนี้คนไทยตามเทรนด์อินเดียเอาไปลอยน้ำแต่ก็ลอยไม่หมด เราทำหมดทุกวิธีที่นิยม ขอเรียนถามวิธีจัดการศพที่ดีควรทำอย่างไร สำหรับชาวพุทธที่มีญาติผู้ใหญ่เป็นเชื้อสายจีน คำตอบ การปลงศพนั้นสำหรับชาวพุทธจะใช้วิธีการใดก็ได้ทั้งนั้น ขอให้สะดวกแก่ผู้ที่ยังอยู่ ไม่เป็นการสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้ที่อยู่ข้างหลัง ไม่ก่อปัญหาแก่สิ่งแวดล้อม อีกทั้งเกิดประโยชน์ในทางธรรม เช่นเตือนใจให้ผู้คนเกิดมรณสติ อยู่อย่างไม่ประมาท ไม่สร้างค่านิยมผิดๆแก่ผู้คน เช่นส่งเสริมความฟุ้งเฟ้อ หลงไหลในเกียรติยศและหน้าตา ที่ขาดไม่ได้คือการเปิดโอกาสให้ผู้คนได้ทำบุญ นอกจากเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับแล้ว ยังเป็นการบรรเทาความเศร้าโศกของลูกหลานญาติมิตรหรือพ่อแม่ ดังนั้นจะใช้วิธีเผาหรือฝัง และเมื่อเผาแล้วจะทำอย่างไรกับอัฐิหรืออังคาร ก็แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าภาพ อีกทั้งเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้จากไปพอสมควร ช่วงเวลาสำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ล่วงลับนั้น ไม่ใช่ช่วงปลงศพ แต่เป็นระยะสุดท้ายก่อนสิ้นใจ หากช่วยน้อมใจเขาให้สงบ นึกถึงสิ่งดีงาม หรือปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่มีสิ่งค้างคาใจหรือห่วงกังวล ก็มั่นใจได้ว่าเขาจะไปดี ส่วนจะปลงศพอย่างไรนั้น ประโยชน์หรือโทษจะตกอยู่กับลูกหลานญาติมิตร หรือผู้ที่ยังอยู่มากกว่า กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์